อืม
น็อกน็อกเขาน็อก
ซื้อเลย
เฮ้ยเพื่อนมันยิงผมว่ะ เพื่อนมันน็อก น็อกสอง น็อกกลางอากาศไปเลย <laughs> น็อกทุกตัว อุ้ยก่อแตก
หมด
สวัสดีครับวันนี้ sniper ปืนแรกที่ผมลงไปมันกลับมาอีกแล้วครับถ้าคนที่ดูผมบ่อยจะรู้ว่าผมเนี่ยใช้ เอ เอ็กซ์ เป็นหลักเลยนะครับแทบทุกคลิปนะครับจะถือ เอ เอ็กซ์ ติด loadout ไว้ตลอดเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูของแต่งในคลิปแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เดี๋ยวมาที่บาเรลก่อนนะครับบาเรลเนี่ยมันมีสามอันแต่ผมใช้ Singuard Arm Pro นะที่ไม่ใช้บาเรลสามสองเพราะว่าดูระยะนะครับคือระยะมันมันน้อยกว่า Singuard นะครับเพิ่ม Recoil Control มาซึ่งมันโคตรไม่จำเป็นเลยสำหรับ sniper นะครับใส่ Singuard Arm Pro เพื่อเพิ่มระยะให้เยอะที่สุดดีกว่านะครับต่อมานะครับเป็นของเพิ่ม Mobility ท้ายนะครับใช้ Singuard Arm นะครับเล็งเร็ว Rear Grip ใช้เพิ่ม Mobility อีกอันหนึ่งก็คือเล็งเร็วแล้วก็ Sprint to Fire นะครับเวลาเราวิ่งอยู่เอาปืนลงมายิงเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ Mobility อีกอันหนึ่งเหมือนกัน Tac Laser เพิ่มเล็งเร็วอีกอันหนึ่งนะครับข้อเสียเลเซอร์เนี่ยใน sniper ผมมองว่ามันน้อยเพราะว่า sniper ส่วนใหญ่นะครับเราจะหยิบออกมายิงระยะไกลนะซึ่ง tac laser ระยะไกลเนี่ยมันแทบไม่เห็นเส้นละ optic ผมไม่ใส่นะมันกินเล็งเร็วผมว่า optic เดิมของ เอ เอ็กซ์ มันดีอยู่แล้วครับแล้วก็ perk อันนี้มันใส่ได้สามอย่างเลยครับอันนี้ก็คือเป็น reload เร็วนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็คือ เอฟ เอ็ม เจ ยิงทะลุเข้าไปเลยแล้วก็อันนี้นะครับ Presence of Mind ก็คือเราสามารถกด Shift เวลายิงได้นานขึ้นนะครับคือกั้นหายใจได้นานขึ้นนะครับโอเคก็มีเท่านี้ส่วนใครที่กำลังดูอยู่แล้วแต่งปืนนี้แบบไหนก็เอามาแชร์ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ขอปืนได้เหมือนเดิมเลยต่อไปอยากให้เล่นปืนอะไรแต่งแบบไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาดูผม live stream บน Twitch ที วี นะครับผมลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลย
เก่าเลย
นั่นแน่มีคนมา มีคนมา มีคนมา กรุบกลับ กรุบกลับเปล่า กรุบกลับ ข้างล่างตัวหนึ่ง โอ้ยหอจะพังหอจะพังไอ้เหี้ย
ใช่สแกนนิ้ว
กรุบกลับแป๊บเดียวเอง
เอ้า
<laughs> มันคิดที่ข้อเลยอะผมตอนผมลงอะ
มันอยู่ไหนอะ
มันชิ่งมันชิ่งแบบไปมันลงมาตัวหนึ่งมันลงมาตัวหนึ่ง เนี่ยอยู่ชั้นสองล่าสุดนะ ห้องซ้ายวะเจม ตายเลยเนี่ย
ปะ ตึกแดง ดาดฟ้าบนหลังคา
เฮ้ยดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า เดี๋ยวชิดเลยนะ ไอ้น้องไอ้น้อง
โอ้โอ้โอ้ ร้อยนัด ดิ้นไม่หลุด
หัวกู
โดดลง
เฮ้ยมันโดดลง
น้องหนึ่งตัวหนึ่ง
หลังบิ๊ก
เห็นละเห็นละ
กินไว้
ตายเลยเหรอ อาร์ พี จี เหรอ
อาร์ พี จี อะไรมันจะมาสู้วุฒิที่แรงที่สุดในโลกได้วะ
อาร์ พีจี
ลองจากรถก็ไอ้แค่นี้แหละ
ซีซั่นสี่จะโดนไหมวะมันก็ยังโกงอยู่นะจริงๆแต่คนไม่ค่อยใช้อ่ะดีแล้วแหละ
ก็ อาร์ พี จี คู่อะ
โอ้โห
อาร์ พี จี ใส่แอม
เงิน
แล้วมันยิงกันเยอะจังวะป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 ะ
ทอง ทอง
โอ้ยิงกันนี่วะเดี๋ยวซื้อ loadout ก่อนโอ้โหซัดกันอย่างมัน
มาใกล้แล้วนะมาชิดแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
เก็บไม่ขึ้นวัด
ของมันกลิ้ง อยู่ป่าวะ ยู บี กัน โอ้โอ้โหสี่สองตี้นี่วะมันวิ่งไปขวาทำไมวะ
เรียบ
มันโดนล่าเหมือนกัน ผมปาดซ้ายก่อนแล้วกัน ผมจะวิ่งไงวะ
รั้วตัวนึง
ดาวหนึ่ง ตัวบีมดาวหนึ่ง บีมซ้ายตัวนึง
เอา
ข้างหลังที่
นี่นี่
มันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ
ตาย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 
ตายตาย
แต่บอตตี้บอตตี้บอตตี้อยู่ใต้ไอ้นี่สเตเดียม
อิลูมิเนต
โอ้จะน็อกแล้วเว้ยแม่ง เออสวย
สแกนไม่เจอว่ะเอาเกาะปะ
เจมซื้ออีกซื้ออีกชุดนึงกูเอาด้วย
ไม่กูจะซื้อเซลล์ไงกูขาดอยู่นิดนึงอ่ะ
เอาไปเอาไปไปเอาตังค์ไปเดี๋ยวแพทริกซื้อชุดหนึ่งก็ได้
โผล่ไปดิโผล่ไปดิ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
คอแตก
ตัวเดียว
ยิมไว้
จ้าน่าดู
ซื้อก่อนเลย
หมดเลย
<laughs> นี่
แตงมีตัว
ไม่ถ้า ยู เอ วี ก็ต้อง
ไปแบงค์เดี๋ยวไปแบงค์เดี๋ยว
รอดรอด
แบงค์เจอสองแล้ว
ออกมาแล้วครับ
มันไปหมู่บ้านแล้วโอเค
สองตัวเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ที่เก็บของ
ในบ้าน
ตามอยู่
บ้านน็อกแล้วในบ้านน็อกแล้ว เปล่าชุบปะ
ตายเลย
มี
ตายเลยครับตายเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว
ตายเลย
เก็บโค้ดปะ
สองกล่อง
ที่เมื่อกี้แหละ เตรียมลงไปเก็บนะ โอ้ข้างหน้าเลยสวยปะโอ้โหตุ๊กตาหน้ารถลงมาหน่อย <laughs> บังบัง
เห็นอยู่
ข้ามได้ปะ ไม่ได้วะ
ต้องวิ่ง
อ่ะมีมีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นอยู่ มันมันหนีมันหนีต้องขับรถ
เป็นวงกลม
ยังเอาคันหน้าก็ได้นะ
อ่าฮะ
คันนี้คนนั่งหลังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
เพราะว่าใครนั่งกับกูไม่ค่อยปลอดภัยหมดอะ
เจอละเจอละ เนี่ยมุมนี้มุมนี้
ไกลไปปะ
วิ่งลงมาแล้วนะ
เยอะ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  ไม่เห็นซ้าย ใจเย็นใจเย็น
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ยเฮีย เจ เค อาร์ โอ้ยเกือบน็อก ที่อื่นน่าจะแจมนะ จี เค อาร์ มันยิงมาจากข้างล่างไม่ได้อะ น็อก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  อยู่ไหนอะผมชุบได้
หลังนี้
อยู่ไกลไกลไกล
โอ้ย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 เฮีย เฮ้ยแพทริกแพทริกบนเขา
ๆเอ้าโอ้โหตาย นี่
ไม่ทันวะ
โดนแจม
ตาย
ไม่เป็นไรอยู่ได้
เขาเนี่ย
อืม
กูซื้อเลย
น็อกน็อกเขาน็อก
บีมหลังอีก
กล่าวด้วยเว้ย
เจมเจม แป๊บนึงแป๊บนึงเฮียกูซื้อแอร์ไตก่อน
มุมนี้ไม่ดีเลยวะ เดี๋ยวโค้งไปหน่อยโค้งไปหน่อย
น่าได้วะ
หมู่บ้าน
<laughs> ไปบ้านนี้ต่อ
ป่ะ นิ่งเลยดักคน
รอรอรอเจมรอให้ที่เก็บของ
เลาะล่างมันก็ได้ปะเอาหมู่บ้านก่อนปะ
อืมเดี๋ยวด่วนเดี๋ยวด่วนเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละ
เอาขวาก่อนได้ปะ เจมเจมถอยมา บ้านนั้นไม่เห็นวะเอายากอันนี้ก่อน บ้านนี้มันแคมป์ติ๋ม
เห็นแล้ว อยู่นอกรถรถสิบล้อ
โอเค ข้างในมีปะ
สองตัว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 ไม่ใช่ตัวเดียว
เข้าข้างในแล้วเข้าข้างในไปตัวหนึ่งเข้าห้องไปตัวหนึ่ง
เพื่อนมาตายตัวนึง ออกมาออกมามันออกมาสองตัวเลย
ดาวหนึ่ง
แนวหนึ่งไว้
โอ้โหเมื่อกี้แม่งออกสองผมนอนติ่มปั๊มก่ออย่างเดียวอะ
ที่อยากได้
แตกแน่นอน
อยากโกสหนูหายไปแล้ว
เฮ้ยเกม advance ปะ
กดแล้ว
พอปะ กดทีนึงกดทีนึง อ้าวเหี้ยสี่ที
เก็บ
<laughs> นี่นี่นี่ดับเพลิงดับเพลิงเอารถกัน
ร่ำรวย
เกมอยากเพลิงเหรอ
มันอยู่ ดาดฟ้าสองคนเลย
มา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  เตรียมรับแรงกระแทกจาก ซี โฟร์ เราต้องหาไทยที่ที่แม่งโยนไม่ถึงก่อน
อยู่ดาดฟ้าสองคน
อยู่บนหอสูงหอสูง
ลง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  โอ้ยดีไม่โดนไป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 เข้าในก่อน หอสูงผมมียา เฮ้ยมันลงว่ะ
ลงทางไหนอะ
ไม่รู้เฮ้ยหน้ากูเลยหน้ากูเลย
เอ้า
หน้ากูตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
งงว่ะ
มันอยู่บน
อ๋อมันโดดมาฝั่งนู้น
เออ
แอดไฟขอร้องล่ะเจอตัวแหลกเหมือนกันเถอะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ตาย
น้องหนึ่ง หนึ่งผมต้องขึ้น
มีเซลมีเซล รูปตัวเอง หมดไหม
หมดหมดหมด
หมดแล้วดิ
โอ้สวยว่ะ
ดีนะมันอ่านแล็ปท็อปอยู่ <laughs> โดนลุกขึ้นมาตีเออมัวแต่ดูแล็ปท็อปโดนเมลี่ตาย
เหรอ มัวแต่อ่านเหรอ เดี๋ยวไปชุบตรงนี้
ตังพอเปล่า
ตั้งตั้งตั้งดรอป
เหลือเหลือ
เฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อน
เฮ้ย
เข้าก่อนเข้าก่อนน่าจะเยอะ
ไอ้บีมศพกูมีของ
แป๊บ ช่วยพันธิก่อน ไปเลยไปเลย
ดาวดาว ขึ้นช้าเวอร์ headshot เนี่ย <laughs> ก็จะขึ้น
เกาะเกาะ
หลังเมื่อกี้มันหลังดันมานะครับลงมาจากในหมู่บ้าน
ในนั้นยังเสียง เดี๋ยวเข้าไปโฮดับเพลิงกัน
คนคน โดนแน่
เห็นแล้วล่ะ เฮ้ยเพื่อนมันยิงผมว่ะ เพื่อนมันน็อก น็อกสอง มีปั๊มมั้งสองคน
ตายเลยเหรอ
ไม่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 
ยังยัง
ต้องบ้านในบ้านในบ้านมีอีกมีอีกหนึ่งตัวท้ายอยู่อยู่ในบ้าน
ดาว ตรงนี้ ดาว ที่หินดาวครับไม่มีที่ชุบแล้วอ่า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน สองตัวท้ายอยู่ในบ้าน พลิกออกเลย
ออกมาแล้ว ออกซ้ายครับ
วัดสุดเหรอจะวัดสุดเหรอ
ออกซ้ายบ้าน
ล็อก
ดาว
ตัวท้ายมั้ง
ไม่พีกนะไป
ไว้ไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
โอเคไป
อ๋ออยู่ใน stadium recon
เอาไหมไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ทันผมว่าเสียเวลาอุ้ยตกตก
เกือบละ เดี๋ยวขึ้นตึกนี้กัน
หันไม่ได้เลย
ลง
สแกนไม่เจอนะ
เดี๋ยวเปิดให้ ปัง บนเคลียร์ หาคนบนตึกแป๊บหนึ่งเฮ้ยตึกนู้นมี โอ้โหวงต้องตึกนี้ว่ะ เช็คก่อน
ร่อนร่อนอ้อมได้ไหม
ไปเลยปะ
เห็นแล้วนะตึกนั้นละ
ร่อนอ้อมไป โอ้ตกข้างบนด้วย
ไม่เป็นไรปล่อยเลย รีบเฮ้ยมี ปั๊มต่อก่อน ตัวเดียว
ไม่ซ้ำ
อีกตัวหนึ่งตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
น่าจะสายไกลปะระวัง
ในห้องในห้องสามสิบเมตรสามสิบแปดเมตร
ยัดทางเดียวกันยัดทางเดียวกันเลยไป
ในห้องเลยในห้องเลย
จะได้จะได้ช่วยกันทัน สวย ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต้องขึ้นตึกนี้
ตึกสูงระวังเล็งอยู่
ข้างในมีข้างในมี นี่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 หน้าผมเลย จะแตกแล้วตัวหนึ่งซ้ายซ้ายซ้ายตีโฟ
ดาวซ้ายดาวอุ้ย
ตายเลยปะ
อันนี้ผมไม่ได้คิว
มาขึ้นตึกกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ผมเปิดให้ โอเคขึ้นมาโหตึกนี้เราต้องอยู่ข้างบนแล้วตัดให้เยอะที่สุด
คนกำลังจะมาชิดตึกนะ
โอเคครับ
สามสิบเมตร <coughs> กำลังวิ่งเข้ามา
<laughs> น็อกกลางอากาศไปเดี๋ยว <laughs> น็อกทุกตัว อุ้ยก่อแตก อุ้ยไอ้เหี้ยผมร่วง ชิบหายละ
ใครยิงมึงวะ
หน้าคุณตัวหนึ่ง
จะบีบมึงอยู่ข้างล่าง
ตายละตายละตายละ โอ้เกือบกูเฮ้ยมีมีมีโอ้มันตึกมันตึกช่วยผมช่วยได้ผมช่วยได้ครบหน่อยครบหน่อยอย่าให้อย่าอย่าให้มันปาดผม
เวรละ อ่าล็อกล็อกอยู่
มันอยู่ข้างบนหรือว่าข้างล่าง
ข้างล่าง
โอเคโอเค
เชียร์แพทริกชิบหาย
เราเอาลงก็ได้เนี่ยวงไปทางนู้นลงก่อนได้ลงมาตึกนี้ก่อนได้
ป่าประเด็นขาล็อกก็อยู่นะ <laughs> ขาจับ
หนีบไว้อะ
เออขาหนีบไว้
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปดับเพลิงแล้ว
โอเค ไป เราเช็คขวาด้วยนะ ขวาไม่ที่นะ สามคนเลยจะน็อกตรงตัว
ช่วยหลังก่อนช่วยหลังก่อนไป
โหก็แตกสามตัวเลย ในเนี้ย
วิ่งออกซ้ายครับวิ่งออกซ้ายอยู่ที่กำแพง
ออกตรงนี้ โอ้โหเสียดายว่ะไม่น็อกสักตัวเลยเมื่อกี้
อืม
ออกละ เจ็บตัวหนึ่ง ตัวท้ายนี่ตัวท้ายนี่
โอ้ my god เกือบดาว
สวย ช่วยกันดีไปใต้สะพานไม่เล่นใต้สะพานกัน
เดี๋ยวดับเพลิงมาแล้วดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิงมีคน
ผมแอร์ตายได้ผมแอร์ตายได้
จัดไป
ผมแอร์ตายละมันมันไม่ยิงรีบรีบรีบชิ้นนี่รีบชิ้นนี่
ได้อยู่
ดึงไม่ได้ไม่เป็นไร
ขยับได้ เข้าวงทันอยู่
ทำไมนะ
บีมจะชาร์จมึง
รอดละอยู่ใต้สะพานสองตัว
ผมดึงไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรช่าง
เขาแตกตัวหนึ่งเจมส์ชิ้นนี่เจมส์ชิ้นนี่
แอร์สไตล์อะที่ศพผมมีแอร์สไตล์นะถ้าจะหยิบ
สองตัว อ้อม
ใจเย็นเจมส์วงอยู่เราวงอยู่เราไม่ต้องดันไม่ต้องดัน
อยู่นั่นน่ะเออ
ไม่ต้องดันไม่ต้องดัน
ระวังบนหัวเจมไว้แล้วกัน
ขวาตัวหนึ่ง ขวาตัวหนึ่งขวานี่ เจมส์ตอนนี้เห็นครบทุกที่ในนี้สองหน้าเราเหลือคนเดียว
ย่องได้อะ
ไปช่วยกันปิดไป ขวาจะแตกแล้วขวาขวาขวา
เจ็บแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
สวย
สวยมาก หน้าเรามีวะ รีบไปตัดรีบไปตัดมันจะข้ามมันจะข้าม
ยิงฟรีสบายสบาย ในปั๊มสองตัว
เฮ้ย
เยียบเยียบ จีจี
ไนเซอร์ โอ้เสียดายตี้นะมากเลยปาดสามแม่งเฮ้ยแบบวิ่งมาแบบทีละคนทีละคน
เอาอาร์ตี้นั่นนะข้างหลัง
อ่า ยิงหน้าตู้โทรศัพท์
มาแบบว่า เนื้อนุ่มๆอ่ะไม่มีเกาะเลยมาแบบเนื้อเนื้อนุ่มล้วน
อ่า ยิงเข้าเนื้อเลย